誇るよ全部僕が僕であるための要素สวัสดีค่ะ ช่อง PK51 เองนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Hyaku Emu หรือ 100 Meter กันค่ะ เรื่องนี้มีกำหนดฉายที่โรงญี่ปุ่นเมื่อ 19 กันยายนที่ผ่านมา และกำลังจะเข้าโรงภาพยนตร์ไทยวันที่ 13 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ เย้ มาทำความรู้จักกันเลย เรื่องนี้นะคะเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่เกี่ยวกับการวิ่งแข่งระยะ 100 เมตรเนาะ หรือกีฬาระยะ 100 เมตรนั่นเอง โดยเว็บไซต์ที่เรากำลังเปิดอยู่นี้เป็นเว็บไซต์ Official ค่ะ เรื่องนี้จะดำเนินบนเส้นเรื่องที่ว่า ด้วยระยะเวลาเพียง 10 วินาที ของการวิ่งแข่ง 100 เมตรนั้น ชั่วพริบตานั้นมีไว้เพื่ออะไรกันแน่ มีทั้งคนที่รู้สึกว่าตัวเองพังเพราะระยะทาง 100 เมตรนั่นเองเหมือนกันค่ะ ก็เรามาทำความรู้จักกับคาแรคเตอร์ตัวเอกแล้วก็ตัวละครต่างๆกันนะคะ อันนี้เป็นเว็บไซต์เนาะ ก็จะมีการโปรโมทเรื่องตั๋วภาพยนตร์บางที่ก็ยังมีฉายอยู่เป็นต้นค่ะ นี่ก็เป็นข่าวสารต่างๆแล้วและนี่ก็เป็นโลโก้ของเรื่องนั่นเอง นี่เราจะพาทุกคนมารู้จักกับคาแรคเตอร์ PB เรื่อง Hyakuemu นะคะ ตัวเอกของเราโทกาชิคุง
この世にはシンプルなルールがあったはずだ。100メートルを誰よりも速く走れば全部解決する。
ตัวเอกอีกคนค่ะโคมิยะคุง
わかりました。僕でも一瞬なら栄光をつかめるということですね。
ต่อไปค่ะคุณนิกามิ
陸上で勝って得たものは陸上で負けて失う。それが怖ければ0.001秒でも勝ち続けるしかない。
ต่อไปคุณไซสึค่ะ
栄光を前に対価を差し出さなきゃならない時、ちっぽけな細胞の寄せ集めの人生なんてくれてやればよい。
ต่อไปคุณไคโด
たとえ周りがどんな正論、洞察、真理、啓蒙を振りかざそうと、俺は俺を認める。
ค่ะก็เรื่องนี้นะคะ Hyakuemu เนาะจะเป็นการกล่าวถึง การวิ่งแข่งของผู้เล่นมากหน้าหลายตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหน้าเก่าหน้าใหม่ หรือนักกีฬาที่วิ่งแข่งระยะ100เมตร หรือนักกีฬาที่วิ่งผลัด4คูณร้อยเป็นต้น ซึ่งเรื่องราวจะเล่าการเติบโตของตัวละครหลากหลายจุดยืนสุดๆ โดยแบบแทรกทั้งแรงใจและเหตุผลในการวิ่งของแต่ละคนเอาไว้ ชนิดที่ว่าดูจบแล้วอยากจะออกโรงมาวิ่งทันทีเลยค่ะ ก็เป็นการเดินทางของเราคนที่รักในการวิ่งเนาะ เราจะเห็นการวิ่งผ่านเรื่องราว การเปลี่ยนผ่านชีวิตไปพร้อมๆกัน ส่วนตัวเป็นคนชอบดูอนิเมะสายกีฬาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะ เบสบอลที่เราชอบที่สุดคือ Ace of Diamond หรืออนิเมะที่เกี่ยวกับการวิ่งก็จะมี Run with the Wind หรืออนิเมะกีฬาอื่นๆ เช่น Haikyuu Kuroko no Basket Slam Dunk ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่รับประกันได้ถึงคุณภาพจากอาจารย์อุโอโตะเนาะผู้เขียนเรื่องจิหรือสุริยปราชญ์ทฤษฎีสีเลือดนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาดู one cut กันเนาะ ดิคุโจนะคะดิคุโจภาษาญี่ปุ่นแปลว่ากรีฑาหรืออันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชมรมกรีฑานั่นเอง ไปกันเลย
今日も勝たせてもらうよ。
วันนี้ฉันก็จะขอชนะนะ
そう。
ต่อ
頑張ってよ。
สู้ๆนะ นี่ ก็ คนที่เป็นทั้งเพื่อนและคู่แข่งนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งใน one cut ของช่วงท้ายเรื่องเนาะ แต่ว่าไม่มี spoil ค่ะ สามารถรับชมได้ เหมือนอันนี้ก็เป็น Official ลงไว้เพื่อโปรโมท ภาพ ของหนังเท่านั้นเอง ลายเส้นดีมาก ลายเส้นดีมาก ตอนดูจริงในโรงคือนั่งนิ่ง กั้นหายใจ นั่งจิกขาตัวเอง ไม่กล้าส่งเสียงเยอะเลยค่ะ ว้าการแข่งท่ามกลางสายฝน อันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ กล้าพูดเลยว่าแอนิเมชันดีมาก ดีสุดๆ เยี่ยมยอด โอเค ต่อไป
100メートルを誰よりも速く走れば全部解決する。
らしさそんなものを抱え
一度でいいから1 位になってみたい。
100メートルに魅せられた
ては僕らは泣い
ライバルでも親友でもある2人の。
た
何？
笑ってた競い合ったわร้องการลิขสิทธิ์ค่ะ
僕と100 メートルで勝負してほしい。
情熱と狂気の物語。
เรื่องราวของความตั้งใจคลั่งไคล้แรงกล้า
あの小宮という男、とんでもなく速いぞ。
คุมิยะคนนั้นน่ะเร็วมากนะ
富樫君、走り方変わったね。
โทคาชิคุงวิธีการวิ่งนายเปลี่ยนไป
やっと君とここで走ることができる。
ในที่สุดฉันก็ได้กลับมาวิ่งกับนายที่นี่อีกครั้ง
全てを100メートルに詰め込んで極上の10秒を味わってください。
ว้า ขอแปลคำพูดเมื่อกี้ของคุณไซสึหน่อยนะคะ เป็นคำพูดที่แบบทัดใจมาก เดิมพันทุกอย่างลงไปกับ 100 เมตรนั้น และลองลิ้มรสความสุดยอดของระยะเวลาเพียง 10 วินาทีนั้นดูกันนะครับ ว้า ทุกคนถ้ามีโอกาสมีเวลาแนะนำให้ดูอนิเมะเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ หรือต่อให้จะดูในโรงภาพยนตร์ไม่ทันก็ตาม พอมาลงสตรีมมิ่งแล้วอย่าลืมแวะดูสักครั้งนะคะ ก็ส่วนตัวเราดูที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วเนาะรู้สึก ขนาดไม่ได้ฟังออก 100% ขนาดนั้นยัง มีความประทับใจหลงเหลือเอาไว้เยอะมากเลย ก็แอนิเมชันเรื่องนี้นะคะ จะมีช่วง ที่ใช้โมเดล3มิติบ้าง แต่ว่าไม่มีอะไรขัดตาเลยทุกอย่าง smooth แล้วก็แบบยิ่งดนตรีประกอบมันเร้า คือทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมไปหมด ภาพสวยตัดฉากดี แล้วก็ตาม สไตล์อาจารย์อุโอโตะค่ะ ถ้าใครเคยอ่านหรือดูเรื่องสุริยปราชญ์ทฤษฎีสีเลือดมาก่อนจะเข้าใจว่ามันจะมีกลิ่นอายปรัชญาลอยฟุ้งอยู่ แต่แบบมันพร้อมด้วยความย่อยง่าย แล้วก็เป็นการสานฝันตัวเองอย่างหนึ่งอะค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เรื่องราวในเว็บไซต์นี้กันเนาะ นี่อันนี้เว็บไซต์ Official นะคะ ก็จะมี Introduction ต่างๆ เล่าเรื่องราวได้ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ต่อไปเรื่องนี้ จะมาพูดถึง comic หรือมังงะนั่นเอง ภาพยนตร์นี้ถูกสร้างขึ้นจากมังงะ 5 เล่มจบนะคะ ซึ่งด้วยความมันเป็นมังงะ 5 เล่มจบเนาะ ก็จะไม่สามารถ ใส่ทุกเรื่องราวเข้าไปได้แบบคนดูเองครึ่งหลังก็จะรู้เลยว่า อ๋อ มีตัวละครอื่นที่โผล่มา แต่เราไม่ทันเห็นเรื่องราวของเขาได้แฮะ อะไรประมาณนี้นิดหน่อยแนะนำสำนักพิมพ์ค่ะสำนักพิมพ์ไหนก็ได้ค่ะ ขอเอาเรื่องนี้เข้าลิขสิทธิ์ไทยมาทีอยากอ่านมากๆเลย ก็อันนี้เป็นฉบับรีปรินท์นะคะ ก็จะมี2เล่มจบ ต่อไปเราจะมาต่อกันที่แนะนำตัวละครคร่าวๆนะคะ อันนี้คือโทกาชิคุงเนาะเป็นตัวเอกของเราที่หลงใหลและรักในการวิ่งนั่นเอง อันนี้เป็นโทกาชิคุงตอนเด็ก ส่วนคนนี้คือโคมิยะคุงค่ะ เป็นคนที่ เป็นเพื่อนกับโทกาชิคุงตอนเด็ก โดยที่แกแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองวิ่งไปเพื่ออะไร แต่ก็อยากที่จะวิ่ง แล้วก็รองเท้าเขาแม้จะเก่าแล้วก็ขาดแต่ก็พยายามซ่อมไว้ค่ะ โดยที่แบบสองคนนี้เคยเป็นเพื่อนสมัยเด็กกัน ก่อนที่จะโตมาเป็นแบบคู่แข่งอะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่ใช่คู่แข่งที่ว่าผิดใจหรือว่าทะเลาะกันอะไรนะคะ แค่แบบคู่แข่งทางกีฬาอะไรอย่างนี้ เขาก็อยากจะชนะกันให้ได้เนาะ อันนี้เป็นโทกาชิคุงตอนโตค่ะ ส่วนนี้เป็นคุณไคโดเนาะ เป็นนักกีฬาแบบ รุ่นเก่า เอ้ย ก็ไม่เก่าขนาดนั้น แต่ว่านักกีฬาหน้าเก่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็เหล่านักกีฬาทั้งหลายแหละ อันนี้เป็นส่วนของ story สั้นๆนะคะ นี่ข้างล่างก็จะมีเพิ่มเติม อันนี้เป็น ประธานชมรมนะคะที่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่บอกไปดูในหนังเอาเอง แล้วก็ยังมีรุ่นพี่นิกามิเนาะที่เป็นหนึ่งในนักกีฬาแข่งเหมือนกัน อันนี้นี่ชุดแดงนี้เป็นโทกาชิคุงนั่นเอง ต่อไปอันนี้เป็นคุณไซสึเนาะ ก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาเหมือนกัน เป็นหนึ่งใน5ตัวละครหลักของเรา แล้วก็ยังมีแบบเรื่องราวระหว่างนั้นเนาะว่าไม่ใช่มีแค่การวิ่งอย่างเดียวนะ แต่ยังมีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด <laughs> ขอให้ทุกคนไปเยี่ยมชมกันในภาพยนตร์นะคะ เราจะพยายามไม่สปอยอะไรไปมากกว่านี้ อันนี้ค่ะเป็นภาพช่วงการแข่งขัน ริคุโจกีทาเนาะในตอนฝนตกนั่นเอง ต่อไปมาที่ cast และ character กัน แต่อันนี้คือโทกาชิคุงตัวเอกของเรานะคะ ก็ ผู้พากย์คือคุณมัตสึซากะโทริแล้วก็โคมิยะคุง ผู้พากย์คือคุณ โซเมตานิโซตะนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีรายชื่อนักพากย์อยู่ข้างล่างอีกมากมายเลยเนาะ มีทั้งเรา ตัวเอกทั้ง 5 คนแล้วก็คนอื่นด้วย นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบรายชื่อ staff ขอบคุณ staff อะไรอย่างนี้ ข้างหลังนะคะเราก็จะเห็น การ spoil บางฉากของภาพยนตร์ค่ะ มีจุดเอ๊ะน่าสังเกตอยู่เหมือนกัน แต่ว่า แนะนำให้ไปสัมผัสด้วยตัวเองที่โรงภาพยนตร์จะดีที่สุดค่ะ แต่ก็สามารถส่องเว็บไซต์นี้เล่นเล่นดูก็ได้นะคะ นี่ต่อไปนะจะมาพูดถึง music หรือเพลงประกอบภาพยนตร์นั่นเอง เรื่องนี้นะคะได้ ผู้ร้องเพลงประกอบเป็นวง Official 髭男dism หรือ วงที่แฟนๆชาวญี่ปุ่นเรียกย่อกันว่าฮิเกะดันนั่นเองค่ะ ชื่อเพลงว่าราชิสะเนาะ เพลงนี้ ชื่อเพลงอะค่ะจะแปลภาษาไทยได้ค่อนข้างหลากหลาย เช่น อย่างที่เธอเป็น อย่างที่ฉันเป็น ให้สมกับเป็นเธอ ให้สมกับ เป็นฉัน อะไรอย่างนี้ คือมีความหมายหลากหลายมาก แล้วก็เพลงแบบ บิวอารมณ์ดีมาก คือแค่ฟังก็อยากลุกออกไปวิ่งแล้ว แล้วยิ่งมาประกอบกับแอนิเมชันน้ำดีแบบนี้ ยิ่งเพิ่มความอินมากขึ้นค่ะ ด้วยความที่เราไปดูที่โรงภาพยนตร์ญี่ปุ่นมาก็จะเห็นเลยว่ามีทั้งแฟน เรื่องเก่าของอาจารย์โอโตะ เรื่องสุริยปราชญ์มาดูด้วย หรือไม่ก็มีทั้งแฟนเพลง แฟนวงฮิเกดันมาดู หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับอนิเมะกีฬามาดูมากมายเลยค่ะ ผู้คนที่มาเยี่ยมชมมีตั้งแต่แบบทั้งครอบครัว วัยรุ่น หรือผู้คนที่โตแล้ว คนวัยทำงานเองก็มีเหมือนกัน แนะนำเพลงนี้ดีมากๆ สามารถหาฟังก่อนไปชมภาพยนตร์ก็ได้นะคะ จะได้แบบ อินมากขึ้น ต่อไปเนาะก็จะเป็น Original Soundtrack ซึ่ง อย่างที่แอบเปิด PV ไปเล็กน้อยเมื่อกี้ แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้ยังมีตัวอย่างอีกมากมายนะคะ สามารถไป รับชมรับฟังกันได้เพิ่มเติม ดีมาก ทุกอย่างดีมาก ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะ การรีวิวเยอะเดี๋ยวจะกลายเป็นการเผลอ spoil ค่ะ แล้วเรา ก็เลื่อนมาถึงจุดท้ายสุดของเว็บไซต์แล้ว เย่เป็นโปสเตอร์สีแดงที่เป็นเอกลักษณ์ของเรื่องนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่า Hyaku Emu เนาะ Hyaku ก็แปลว่า 100 M ก็คือ M ตัวเนี้ยค่ะ Hyaku M หรือ 100 meter นั่นเอง ก็ เรื่องนี้จะ มีเขียนคำโปรยไว้บนโปสเตอร์สั้นๆเนาะว่า โคโนเคียวรินิคิซาเมะ หรือแปลไทยได้ว่าจงจารึกระยะทางนี้เอาไว้ 100เมตรนั้นมีความหมายอย่างไร ต่อเหล่านักวิ่งพวกนี้กันแน่นะ ก็ขอฝากเรื่อง Hyaku Emu ไว้ในดวงใจทุกคนแต่เพียงเท่านี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับชมรับฟังการรีวิวของเรามาจนถึงตอนนี้ แล้วก็ขอฝาก Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ หลังจากนี้คิดว่าจะมีการ รีวิวอนิเมะหรือภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมลงในช่องด้วย พร้อมทั้ง หลังจากนี้คลิปถัดไปเราจะรีวิวนิทรรศการสุริยปราชญ์ทฤษฎีสีเลือดผู้เขียนคนเดียวกันอาจารย์อุโอโตะกับเรื่อง Hyaku Emu เรื่องเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นการไปเที่ยวนิทรรศการที่โอซาก้าของเราเนาะ ก็หากใครสนใจอยากรับชมรับฟังกด Subscribe ไว้ได้เลยนะคะ ก็ท้ายสุดนี้ท้ายสุดจริงแล้ว ชิง ก็เราขอมาอวด <laughs> เราขอมาอวด โปสการ์ดที่ได้ตอนไป รับชมภาพยนตร์ที่ญี่ปุ่นมาค่ะ ก็จะเป็นรูปโทกามิคุงกับคุมิยะคุงเนาะ ก็ขอฝากเรื่องราวนี้ไว้ใน หัวใจของผู้รับชมรับฟังทุกท่านด้วย แล้วก็ฝากช่อง PK51 ของเราไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ